สวัสดีจ้า เพื่อนๆ เบิ่งใส่พ่อใหญ่ชัยเลามาแกะกุ้ง แกะกุ้งห้ากิโล เลาหน้างออยู่ แต่เลาบ่งอแรงดอก งอน้อยน้อย <laughs> ใส่เลาแกะกุ้งให้ กุ้งห้ากิโล เลาก็แกะไปใส่อารมณ์ไป เลาว่าคือเอามาน้อยแท้ กำลังมันว่าซั้น เลาประชดข้อยหรือจั่งใดก็บ่รู้ล่ะจ้า เลาว่ากำลังมันคือเอามาน้อยแท้ว่าซั้น ใส่เลาแกะกุ้งห้ากิโล สะบัดซ้ายสะบัดขวาไปเลย <laughs> เครื่องแกะกุ้งอย่างดี บ่ต้องเติมน้ำมันจ้า เติมแต่แนวกิน เพราะว่าเลากินเก่ง เลาก็ต้องแกะเก่ง เลากินข้าวเก่ง เลาก็ต้องแกะกุ้งเก่งเก่ง แต่ยามเมียใช้ต้องฟ้าว กุ้งห้ากิโลนี่ต้องให้มันแล้วไวไวเด้ เดี๋ยวบ่ทันลูกค้า แกะช้าปานนั้นบ่ได้ต้องแกะเร็วเร็ว บ่สั่งของหวานมาให้กินเดะ ไอศกรีมมาให้กินเดะ แกะช้า <laughs> เออ <laughs> ใส่แกะกุ้งห้ากิโล บ่ปากบ่เว้าเลย แต่ว่าแกะแล้วทรงสิ อั่น หิวข้าวว่าซั้น กุ้งนี่ส่วนหนึ่งก็สิเสร็จของเลาล่ะ สงสัยเลาสิกินกุ้งแช่น้ำปลาล่ะมั้ง เลามัก บ่แม่นแช่น้ำปลาดอกจ้า กุ้งแช่บักพริกล่ะเลากินแต่เก่า เลากินบักพริกหลาย จ้า เท่านี้ล่ะจ้า เว้าสู่ฟังจ้า